ผู้มีบุญทุกคน
ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย ว่าด้วยคนมีบุญ บางคนน้อยที่จะเห็น โอกาสจะเห็นน้อย คนผู้มีบุญเหล่านี้ไม่เหมือนคนทั่วๆไป บางคนทำมาหากิน ชักหน้าไม่ถึงหลัง บางคนทำมาหากิน ยากลำบาก ด้วยความยากด้วยความลำบาก ทำข้าวสารกอกหม้อก็ดี บางคนที่อยู่ที่นอนที่หลับที่นอนยังไม่มีจะอยู่เลย เช้าไปบิณฑบาตจะเห็นคน นอนอยู่ที่สะพานบ้าง นอนอยู่ที่ซอกตึกบ้าง กลายเป็นคนเร่ร่อนบ้าง ที่นอนยังไม่มีอยู่ด้วยความหวาดระแวง กลัวคนจะมาลักของบ้าง ต้องทะเลาะกับเทศกิจบ้าง ที่เขามาไล่มาฉีดน้ำเห็นด้วยความทุกข์ยากลำบาก คนเหล่านี้บางทีต้องมาขอของ มารอคอย กว่าจะได้ของกิน กว่าจะได้อาบน้ำ กว่าจะได้ซักผ้า ลำบากมาก แต่มีคนคนหนึ่ง โอ้ ชีวิตถือว่าเกิดมามีบุญโดยแท้ แต่เจ๊กเซ้ง เป็นผู้ชายที่มีบุญมากเลยนะ ถามว่าเกิดจากอะไร อ้าว ก็สั่งสมบุญมาตั้งนานนมเป็นคนนอบน้อมถ่อมตนน่ารัก เป็นคนมีศักยภาพ สมรรถภาพยิ่งใหญ่ไพศาลสมัยก่อนโอ้ ทำงานระดับใหญ่มากเลย มีที่หลายพันไร่ แต่ชีวิตก็พออายุมากเข้ามากเขาก็รับผิดชอบเฉพาะงานดังกล่าว แต่ในครานี้ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ นั่นก็คือว่าท่านสามารถทานไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอาหารดีๆ หูฉลามบ้าง เป็ดปักกิ่งบ้าง เนื้อห่านบ้าง เนื้อแพะบ้าง โอ้ ทำไมมีบุญทานอาหารอย่างนี้ทุกวัน ว่ากันว่าหูฉลามหม้อ น่าจะเป็นพันก็ว่าได้นะ เออ เป็นเรื่องแปลก สามารถหาทานได้อย่างสบายๆ ไม่ลำบาก พาครอบครัวไปทาน พาญาติพี่น้องไปทานทุกวัน เลยมองเห็นว่า โอ้ เป็นคนมีบุญมีวาสนาเป็นที่สุดจริง ลูกทุกคนกตัญญูกตเวที สมัยที่ลูก ยังเด็กพาไปกินอย่างนี้เป็นประจำ พาไปกินเสมอเสมอเสมอ แต่ น้ำบ่อน้ำคลองยังเป็นรองน้ำใจ น้ำไหนๆก็สู้น้ำใจไม่ได้ เพราะสิ่งที่อากงทำมาตลอดชีวิต ถือเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ ปัจจุบันนี้ลูกตอบแทนพระคุณทุกคน เงินหมื่นเป็นเรื่องธรรมดา และต้องให้อย่างสม่ำเสมอ กลายเป็นสิ่งที่น่าประทับใจ ใครเห็นแล้วก็ชื่นใจดังกล่าว ขออาเจกเซ้งแข็งแรงสุขภาพร่างกายดี ทิวิปิปัสสะพะเงินทองไหลมานะชาลิติ